โอเคครับ ก็ตอนนี้เนี่ยตอนนี้คือยังไงเอาปิงเข้ามาแล้ว แล้วปิงเขาอยากมาอยู่ Megabase ผมด้วยนะครับ ก็เลย ผมจะทำเป็นเรือปิงตรงนี้นะครับ ก็ ถามว่ามัน Megabase ยังไงทั้งที่มันมีแค่เรือไม่กี่ลำ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมจะทำเป็นเรืออย่างเงี้ยหลายๆลำเพื่อที่แต่ละลำก็จะมีแบบเอ่อ Megabase เป็นฟาร์มอีกอีกลำหนึ่งก็จะเป็นแลบอะไรประมาณเนี้ยฮะก็คือเป็นยังไง <laughs> บอกไงดีวะ คือมันจะเป็นเรือหลายๆลำแต่ซึ่งแต่ละลำก็จะมีจุดประสงค์ของเหมือนเหมือนห้องใน Megabase เออบอกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวก็รู้ตอนผมสร้างเสร็จแล้วกันครับ ไปไปดู replay ผมสร้างอันนี้กันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ กลับมาแล้วนะครับ ก็คือเราสร้างบ้านให้ปิงไปนะครับ ก็ที่เห็นใน replay เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอยิง creeper ตัวเมื่อกี้ก่อนหรือว่ามัน despawn หายไปแล้ว โอเคเจอ ครับผมก็เดี๋ยวผมจะถามปิงนะเนื่องจากว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเขาจะตั้งชื่อเรือเขาว่าอะไรนะครับอันนี้ก็คือเรือผมชื่อว่า
แตก
PGaber Boat Base Boat Boat Base นะครับแป๊บนึงผมขอดูก่อนว่าทิศ north ไปไหน ตรงตรงยาวๆเลยนะ
ถ้าเราข้ามทะเลไปเราจะเจออะไรแต่ก่อนอื่นผมขอค้าคู่ก่อน
แป๊บนึงผมขอดูก่อนมันเจออะไร
หมดละ
โอเค ทาง north มีมี jungle แล้วก็มี birch โอเค มีจังมีคล้ายๆ jungle edge ที่ใหญ่มากๆ คล้ายๆกับ modify jungle edge และแม่ chunk ก็ไม่โหลด โอเค
เยอะ
ก็มีแค่ทุ่งหญ้า plain แล้วก็ jungle นี่แหละที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมไปเรื่อยๆเผื่อจะเจอโอมดีๆ
ฟันฟันแรม
เฮ้ย ผมเจอ ทะเลทราย ลบลบพันกว่าเนี่ย ทะเลทราย โอ้โห แป๊บ โอเค save ไว้ โคตรดีอ่ะ
เฮ้ย creeper เกิดอีกแล้ว
แค่เอ้ย ทะเลทรายนี่เราขุด
creeper เกิดอีกแล้ว creeper มา
นี่ แล้วคือพวกผมมัน efficiency ได้ไงขุดได้แบบโคตรจะฟินอ่ะ เอ้ย ผมเจอหมู่บ้านทะเลทราย แล้วก็เจอปะการัง เฮ้ย เอาจริงด
พูดิพูดพูดยังไม่ทันจบเลยพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เจอหมู่บ้านทะเลทราย แล้วก็เจอปะการัง
ไม่เว้ยตอนตอนตอนปัดก่อนปันจะเจอปันพูดว่าอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมเป็นคนที่อะไร
อ๋อ คนคนสุ่ม seed โชคดีมาก
เออผมเป็นคนที่สุ่มซีด Seed นี้ทำไมมันโชคดีจังวะ
เฮ้ยเจอ เมซ่า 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 เมซ่า
มันโชคดีซ้ำซ้อนจังวะพีระมิดอยู่
อ่ะโอเคเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงลองก่อนลองก่อนเดี๋ยวไปหาหนึ่งห้าห้าหรือว่าลบหนึ่งห้าห้าโอเคโอ้ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วหวัดดีหวัดดีหวัดดีผมอยู่นั่นนะโอเคหวัดดีรอบลองก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์
อย่าเพิ่งแป๊บนึงผมขอ หาเดี๋ยวแป๊บนึง
เราลงไปเอาของไหมเผื่อจะมีของดี
อย่าเพิ่ง เราลงแต่ว่าก่อนอื่น อย่าเพิ่งรอผมก่อน ผมก่อนที่ monster จะเกิดเพราะทะเลทรายเป็น biome ที่มอนเกิดมาเยอะที่สุด ใน Minecraft แล้ว
ผมผมให้แมวนั่งอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่าไม่งั้นแมวมันจะกระโดดไปเหยียบเดินเดินไปเหยียบแป้นเพจ
เออเพจเพจใช่
ไปเหยียบเพจ มันอันตรายอันตรายอันตราย
โอเคไป อย่าแป๊บนึงอย่าเพิ่ง หนึ่งสองสาม
ปกติ
ปึ๊บโอเคแล้วเดินแป๊บอุ้ย
เราโดดลงไปได้เลยเพื่อนมันจะเหลือคนเดียว
ปึ๊บโอเค โอเคขโมย ที เอ็น ที เลยครับพี่ รัวสองแอปเปิลทองแล้วก็ โอเค
อุ้ย enchant power สี่
power คุณเอาไปเลยคุณเอาไปเลยผมผมไม่ต้องการ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร
หรือหรือ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ power สี่ผมเป็นมือธนูผมเป็นมือธนู
คือ
เฮ้ยผมเจอ
เมื่อกี้เมื่อกี้เกมค้างเลย
lush cave เจอ lush cave เจอ lush cave วิวเอ้ยเดี๋ยวผมมีโปรเจกต์จะทำเป็นสนามบินครับเผื่อเพื่อเราให้แบบเรา landing อ่ะสวยๆงามๆไม่งั้นอยู่ดีๆแบบพุ่งลงพื้นเดี๋ยวตายเอานะครับทุกคน
สวัสดีครับพี่ผมมาแล้
โอเคเดี๋ยวผมขอ enchant power สี่เข้าก่อนนะไม่รู้ว่ามันจะกิน
ว ผมมาแล้วครับพี่ อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่บ้าน
เวลเท่าไหร่ เอ้ยกินเวลสี่พอดีเลย
อยู่บ้าน
ไหนผมขอลองยิงวัวตัวนี้หน่อยทีเดียวตาย
จะได้ซ่อมเร็วๆนี้เนี่ย
เฮ้ยมี creeper ตายแถวนี้ด้วย
ตอนนี้เอ้ย มี creeper ตกมาอีกแล้ว
ใช่มันสวยมากมันดีคือตอนคือคือตอนนี้แทบจะดีดีดีทุกอย่างคือดีอะไม่มีอะไรที่มันไม่ดีเลยในเซิร์ฟตอนปัจจุบันนะ
เนี่ยเบิ่มเบิ่มคืนคืนเลย
โคตรจะโอ้
เหลือเหลือแค่เหลือแค่รอปิงทำฟาร์มเหล็กแล้วเราแล้วแล้วแล้วผมจะ
เราก็จะได้
เอ เอฟ พี
รวยกันสักที
คุณเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสร้างทางเดินไปฝั่งทิศเหนือนะครับก็เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเนื่องจากว่า replay ก็นานนะครับเมมก็เต็มแล้วก็ถ้าเกิดอ่านปกติก็เต็มเช่นกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเจอกันตอนที่เราสร้างได้ส่วนหนึ่งแล้วเราจะมาลองเดินให้ดูนะครับ
โอเค
โคตรเท่ สวัสดีครับผม PGaber นะครับผมวันนี้จะมาเล่น Thankscraft ซีซั่นหนึ่งตอนนี้นะครับผมเย้ โอเคก็วันนี้ก็เมื่อกี้ก็ในเมื่อกี้นะฮะเราก็ได้ทำเป็นเรือให้ปิงเรียบร้อยนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ทำเป็นทางเดินไปทางทิศเหนือเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ผมมีแผนว่าจะทำแบบไปถึงทะเลทรายเมื่อกี้เลย
เย่
ก็น่าจะอีกไกลน่าดูนะครับตรงนี้ก็คือโอ๊ยผมเจอกองโจรไม่เป็นไรผมฆ่ามันได้ <laughs> ดีพูดไทยได้ด้วยเหรอ <laughs> ดีพูดไทย <laughs> เมียวโอเคครับ ก็อันนี้เป็นแค่เล่นๆเฉยๆแล้วอย่าคิดว่าแบบพิมพ์อะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าเราก็เล่น Entity สามศูนย์สาม Joy มาด้วยเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามันคือคำสั่งเทลรอนะ จริงๆไม่มีอะไรหรอก โอเค ก็บิ๊บมาช่วยทำนั้นเอ้ยบิ๊บช่วยขุด ตอนนี้ช่วยขุดหินมาตกแต่งทางนี้อยู่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ย ก็จะทำแสงสว่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนนี้ผมขอวางโอเค
ผมขุดมาแล้วขุดมาแล้วมาเอาเร็วเอาเร็ว
เอาที่ไหนอะมันเจอเราเจอกันที่สะพาน
ขุดมาแล้วเต็มตัวแล้ว
สะพานสะพานสะพานที่ดักโอกนะ
สะพานไหนวะ
สะพานที่ดักโอกนะ คุณเดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเอง เฮ้ยเฮ้ยอยากทำหน้าปกใช่ไหม xZ4D Shop รับทำรูป minecraft แนว cinema ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ วาดหน้าปก หรือแม้กระทั่งตัดต่อคลิป เริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
น่าน่ารักน่ารักดี
แล้วก็ทำต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ย ถามว่าเราออกแบบกันยังไงนะฮะทางแบบนี้เดี๋ยวก็คือผมจะขอบอก map เอ่อ map หนึ่งซึ่งเป็น map ที่ผมสร้างเองนะครับเป็น map ที่ผมเนี่ยออกแบบทางเดินสำหรับทุก biome นะครับ จะเป็นเอ่อเป็น map ที่ทุกคนสามารถโหลดได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในด้าน description นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น map นะฮะก็คือเราจะจะ spawn ตรงนี้นะครับเราสามารถจะเลือก biome ได้เลยว่าอยากจะดูทางของ biome อะไรนะครับ สมมติ biome เอ่อทะเลทรายเราก็กดเข้าไปก็จะเป็นตัวอย่างทางของ biome นั้นนะครับเราแป๊บ โอเค นี่ก็คือจะเป็นตัวอย่างทางของทะเลทรายนะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอาไป
โฟดีช็อปนั้น
ทุกคนสามารถที่จะเอาไปเอ่อไปสร้างใน world ของตัวเอง หรือจะเอาไปใส่ใน เอส เอ็ม พี ของตัวเองได้เลยนะผมอนุญาตทุกคนเลยนะฮะเพราะทางเดินเนี่ยส่วนหนึ่งผมเอาไปเองผมเอาไปเอง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมเอามาจากคนอื่นนะครับ ก็ หา biome อะไรอ่ะสมมติ swamp นะครับ swamp ก็ถือว่าเป็นทางเดินที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆทีนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทาง
อ๋อในยูทูบเบอร์เออแล้วก็เราก็ไปแล้ว
ประมาณนี้นี่แหละก็ทุกคนสามารถก๊อปไปได้นะครับ
ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะถ้างั้นก็
ผมเจอ biome ที่หายาก biome หนึ่งนั่นก็คือ old growth birch forest หรือว่าป่า birch ที่มันโคตรสูงอ่ะ โอเคครับมาได้เวลาทำสนามบินแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกัน โอเค ก็ รันเวย์นี้ผมก็อ้างอิงตามทิศใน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 เข็มทิศนะฮะ ก็คือเนี่ยทิศเก้าสิบนะครับผมก็เลยเขียนเลขเก้าสิบแต่อีกด้านนึงเนี่ยมันคือมันมันเก้าสิบยังไงคือมันลบติดลบบ้างอะไรผมก็เลยเอ่อใช้หลักในโลกแห่งความจริงก็คือบวกสิบแปดไปมันก็คือจะได้เลขสองเจ็ดนะครับ ก็จริงๆอ่ะนี่คือ มันก็ผมพยายามที่จะให้ให้มันอ้างอิงโลกแห่งความจริงมากที่สุดแต่ผมทำผิดพลาดไปก็คือตรงเนี้ยปกติมันจะไม่ควรควรมีตรงกลางอันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อันนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่านี่คือผมพยายามที่จะประหยัดไม้ได้มากที่สุด ฮะรันเวย์โคตรสั้นเลยเนื่องจากว่า เอ่อเอ่อปีกเนี่ยมัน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 ไม่รู้ไปใช้ reverser ท่าไหนมันก็เลยหยุดหยุดโคตรไวนะครับ นี่ปกติมันต้องใช้ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรมั้งประมาณเครื่องบินขนาดเล็กกันนะครับ โอเคฮะก็คือผมขอไม่ทำเป็นไฟล์ replay หรือว่าไม่ได้อัดอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าเนี่ยผมไม่ได้สร้างเองผมก๊อปเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นมันเสียเวลาที่จะต้องไปดูเขาเขาทำเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตอนเสร็จมาดูกันอีกทีนะครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ มันเสียเวลาเนาะโอเคครับไปเดี๋ยวดูกันอีกทีว่ามันเป็นเรือที่ใหญ่มากๆเลยอันนี้จะเป็น base ของทุกคนนะครับก็คือเหมือนกับแบบเป็นรวมๆกันฝั่งนู้นก็จะมีของผมของเบบของปิงใช่ไหมแต่อันนี้คือของทุกคนนะเขาก็เลยมาช่วยสร้างด้วยเนื่องจากว่าเราอยู่ด้วยกันนะครับ
Two thousand years later.
ก็ฮะก็เรือนี้ใช้เวลาทำประมาณห้าชั่วโมงนะครับก็หลายวันอยู่ประมาณ สองสาม วันเพราะผมก็ต้องมีเรียนอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็สภาพก็ เอ่อไม่รู้อะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ออกแบบเองเพราะฉะนั้นจะบอกว่าสวยไหมก็ก็ได้อยู่นะเพราะว่าคือผมก็ไปดูคลิปเข้ามาเนี่ยก็ทิ้งลิงก์ไว้นะก็ นั่นแหละผมอาจจะพูดแบบซ้ำๆเหมือนกับตอนเอ่อตอนช่วงที่แล้วนิดนึงเนื่องจากว่ามันคนละวันผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้ไอ้ก่อนหน้านี้ผมพูดอะไรไปนะฮะก็เป็นใบเรือเนี่ยที่ยากที่ยากที่ยากที่สุดเลยคือใบเรือ นะครับเพราะว่ามันแบบเนี่ยดูดิมันยากอยู่ เฮ้ยเหมือนผมทำพลาดแป๊บหนึ่งขอไปแก้ก่อนขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่คลิปนี้อาจจะสั้นเกินไปหน่อยอ่าไม่ได้ทันใจทุกคนที่แบบต้องการคลิปยาวๆนะขอโทษด้วยนะคะเนื่องจากว่าแบบนะมันมันแต่ผมผมสร้างผมสร้างเยอะมากๆแล้วก็คลิปนี้น่าจะถ่ายประมาณสี่วันเรียบร้อยแล้วนะคะน่าจะตัดต่อ ก็รวมๆกันก็คือ ขอโทษด้วยที่ว่าคลิปออกช้านะฮะแล้วก็คลิปของ เอส วัน City เนี่ยตอนนี้ก็คือพยายามสลับสลับกันสร้างอยู่เพราะว่าเราสร้างกันแบบหนักมากแต่ละอย่างเนี่ยดูดิ ก็สวยดีนะเนี่ยซึ่งเรือนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเรือฐานแบบฐานกลางอะก็คือให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่กันที่นี่ก็คือเดี๋ยวผมจะต้องตกแต่งค่าตกแต่งอย่างเดียวฮะก็คือต้องมีแบบวางกล่องวางเตียงนอนอะไรเงี้ย ก็น่าจะอีกไม่นานนะครับก็ตกแต่งก็อัปเดตครับอัปเดตก็คือปิงเขาจะทำฟาร์มเหล็กตอนแรกนะครับแต่เนื่องจากว่าปิงเขาไม่ได้ว่างมากผมก็เลยมาทำเองเลยเนื่องจากว่าตอนนี้เรารอไม่ทันละก็ได้เหล็กมาก็ผลผลิตดีอยู่นะครับตัวนี้เป็น ที เอฟ เค นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่บิ๊บเขาได้สร้างไว้แต่ยังยังไม่เสร็จและน่าจะอีกประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะเสร็จนะฮะก็คือ ไปดูก่อนไปดูฟาร์ม spawn monster เองนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือทำได้แค่นี้เพราะว่ามันใช้วัสดุเนี่ย คือมัน เยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ขอพอเพียงเท่านี้นะอาจจะนานอาจจะสั้นเกินไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะฮะเนื่องจากว่านั่นแหละคือบอกไว้แล้วนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เย้โอ้ยซูมไม่ได้